นับใหม่หนึ่งสองเพิ่นว่าแล้วก็
คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาที่หลักกิโลนะครับ มาตามอาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ ปล่อยความฝันโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าอาจารย์ยาฝันและก็ปล่อยโค้งสุดท้ายตัวไหนบ้างนะครับ เรามาฟังความฝันและโค้งสุดท้ายอาจารย์ยาในวันนี้นะครับตามหาอาจารย์ยากันไม่รู้อาจารย์ยาอยู่ไหนเนาะ เอฟ ซี นะครับ อาจารย์ยา มาถึงหลักกิโลแล้วก็หาอาจารย์ยากันนะครับ นี่ครับ อาจารย์ยา อู้อาจารย์ยาทำอะไร โอ้อาจารย์ยานี่ครับ เดินตามอาจารย์ยานะครับ
มือนี้แหละมือนี้
อู้อาจารย์ยาหลบมุมนะครับวันนี้ถ่ายทำ
หลบมุนนะครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์ยาสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับคุณทางคุณยังบ่
ยัง ดึกยังนั่น
เนี่ยเข้มก่อน
อืมฝันว่าจังใดคะนี่
ฝันว่า ฝันว่าทหารเก่า ทหารเก่ามาแล้ว
เกี่ยวกับทหารอีกแล้ว
โอ้มาพุ่นทางพุ่นแลนกันเป็นฝูงมานับกันเซลสัน ห้องเพลงมาทางพุ่น
ทหารเก่านะ
มองเก่าครับมองทหารเก่า
มองรักกิโลเก่า
ทหาร ครับ มันว่าอู้ไปเนาะเป็นอย่างเนาะแนมไปอู้มีแต่ทหารด้วยเนาะ มาแต่เท่าเท่านั้น ไม่ได้ใส่เสื้อคือเก่าแล่นมานำเขาเป็นหัวหน้าเขา
อืม
เขาทหารเก่านะทหารเคยบอกแต่กี้นะ
ค่ะ
สี่ห้างวดนะ ทหารนั่นแหละเป็นหัวหน้า
ทหารที่เคยบอกสี่หางวด
ครับ
ตอนรักกิโลเก่าบ่
ครับแม่นแหละ
โอ
ตัวนั่นแหละ
้
ทหารนั่นแหละ แต่เพิ่นว่านำในจังหวัดสุรินทร์เพิ่นคุมหมด
อืม
ในจังหวัดสุรินทร์คุมหมด เพิ่นละเป็นคุมเป็นหัวหน้าคุมเลย คุมหมดในจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
มันก็ห้องมาเนาะมันมองเพิ่นมาคุณ คนนับ หนึ่งสอง เสียงไม่ดังเอาไหมเพิ่นว่า หนึ่งสองค่อยดังเนาะมันนับมามาฮอดมองนี้มันห้องเพลงบัดนี้
บ่
อ่ามีมันฮอดมองนั้น มันห้องเพลงมันห้องเพลงว่า เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารไทยเก่งกาจชัยกันแต่งแดดแต่งเหล่าทหารกองทัพบก ชาติไทยอยู่แห่งไหนคนไทยไม่อดสู้ เกียรติประวัติ ชี้ไว้ใครๆยอมรู้ทั้งเลิศเชิดชูทัพบกชาติไทยไว้แน่ มันฮอดมองนี้อีก
แตดแตดแตดอืม
นับ มาฮอดมองนี้อีกหนึ่งสองอีกทำเพื่อให้ เศร้า
อืม
หมดแลนเข้ามาฮอดมองนี้ ฮอดมองนี้มันแถวหยุด เคารพหัวหน้าเคารพผมเป็นหัวหน้าเพิ่นว่า ผมเป็นหัวหน้า
รถอาจารย์ย่านะบ่
ครับผมเป็นหัวหน้าเพิ่นว่า อ๋อผมไม่ได้เป็นหัวหน้านู่นเป็นหัวหน้าผมว่า วันนี้ เพิ่นก็ว่า เพิ่นว่า เขาบอกแยกกันพักตามอัธยาศัยเพิ่นบอก อยู่เต็มแถวนี้ทหารนั่งอยู่เต็ม
อืม
เต็มหลักกิโลเลยบ่
ครับพุ่นแถวต้นไม้แถวขายลอตเตอรี่พุ่น เสือแขนยาวเลยเสือลายทหารเนาะ
เสือลายทหาร
ครับ เต็มนั่งอยู่นับเก้าอี้เต็ม วันนี้ก็ คนมุกหัวหน้าเขาโอ้ อันนี้ก็ นั่งนั่งนั่ง มาอยู่ วันนี้มาคุยกันมองนี่ มาคุยกันมองนั่นแหละมองอะไร ว่า ถือนำเขาบ่ว่าครับบ่แล้ว
ถามอาจารย์บ่
บ่ได้มาบอกผมเนาะ บ่ได้มาบอกผมเด้ผมว่า เอองวดนี้ เดี๋ยวสิลืมเพิ่นว่า ศูนย์เก้า เด่นมากๆเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกเด่นมากๆศูนย์เก้า
ศูนย์เก่าตัวเดียวเลย
ครับตัวเดียวศูนย์เก้าเด่นมากๆ
อืม
ได้ยินบ่ ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ยัง
ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ เก้า ได้ยินบ่ครับ
โอ้
นั่นแหละ
ได้ยินแล้วตัวเดียวเลยนะ
ตัวเด่นมากๆครับทหารเก่ามาบอก
ตัวเด่นมากๆอืม
เด่นมากๆศูนย์เก้า
หา จ้ะ
งวดนี้
โชว์ในอยบ่อาจารย์ขออนุญาตโชว์นิดนึง
ครับ
เด็กอาจารย์หนึ่งอ่ะนะครับ
ครับนี่
อืม
นี่ตัวกันเด้อนี่ตัวกันนี่ ตัวกัน เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ ตัวเด่นศูนย์เก้า เด่นมากๆทหารเก่าบอกว่าเด่นมากๆเฮ้ย
ว่ามันมันสิออกตัวนี้อีก
ไป
มาครับ
หูแล้ว
กระโดดกัดศูนย์เก้าเมื่อกี้
มันสิกัด ศูนย์เก้าอ่ะ
จ้า
มันจะกัดศูนย์เก่าแล้วเมื่อกี้นี้
อ่า
เห็นบ่ ปล่อยมันเลยอาจารย์ ปล่อยน้องหมาเลย
<laughs> อืม
เพราะว่าเป็นหยังดอก กระโดดกัดตัวนี้เมื่อกี้
ครับ
เด่นมากๆเด่นมากๆแม่
เด่นมากๆตัวนี้แหละ
กึบเลย
ฟันนานหรือยังที่ทหารเก่าเนี่ย
อะไรครับ
ฟันนานยัง
โอ้มัน
สองสามคืนแล้ว
อี
หลายคืนแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็
ปล่อยไปแล้วหลายช่อง
ปล่อยไปแล้ว ครับหลายวัน
อืม
ปล่อยไปหลายวันแล้วนี่ เอาไว้นานไม่ได้หรอก
ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ครับฝันดี
ฟันดิ
เดี๋ยวว่าจะเอาของเขาอีก ผมเอาของเขาดอกบ่ฝันผมบ่ปล่อยดอก มันบ่ได้บ่ปล่อย
ค่ะ
มันบ่แน่นอน ต้องให้แน่นอนก่อนสิปล่อย
แล้ว เคยฟันจากเทือ ทหารเก่าเนี่ยเคยเคยฟันนานไหมแต่ก่อนเคยฟันไหมหรือว่า
หวานแต่ บอกแต่ก่อนได้สี่ห้างวดนะ
แต่หลักกิโลเก่าเนาะ
ติดตลอดเลยเข้าตลอด
ติดตลอด
ทหารเก่ามาบอกอีกแล้ว
อ่าอันนี้มาบอกอีกแล้วนี่
อ๋อ
วอนให้มาบอก มาซอยผมนะ
บัด บัดนี้ทหารที่ถามว่า ถึกนำเขาบ่นี่แม่นหัวหน้าบ่
ครับหัวหน้า
หัวหน้าเขามาถามอาจารย์
ครับ ครับ
ว่าถึกนำเขาบ่
ผมว่าบอแล้วท่านบ่มาบอกผมผมสิทึกผมว่า วันนี้มันก็บอก ศูนย์เก่าเด่นมากๆเลยผมว่า ผมว่าจะทันแหละเด่นมากๆ
ศูนย์เก้าเด่นมากๆ
ครับ
ศูนย์เก่าตัวเดียวด้วยเนาะโดโด
ตัวเดียว ตัวเดียว ศูนย์เก่า แล้วตัวกันก็มีศูนย์ห้าก็ห้าศูนย์
จะเอามาเบิ่งอีกก็ได้
ห้าศูนย์ นี่ เจ็ดเก้ากับห้าศูนย์ตัวกัน ครับแต่ตัวตัวเด่นแกตัวนี้
ตัว ตัวเดียว
มากครับ
ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ
ครับตัวเด่นตัวเดียว สวยได้เลย
ครับเลขสวยนะอาจารย์
ครับ
ครับนี่ก็อาจารย์ยาฟัน ฟันแบบนี้ไม่ค่อยได้ฟันนะ ฟัน
ครับ
จำได้ว่าทหารเก่ามาบอกเลขที่ไรออกทุกทีที่ตะโกนบอกตะโกนเนาะ
ครับ ครับครับ
อันนี้มาฟันอีกแล้วนะครับ
ครับอันนี้แล้ว
สงสัยน่าจะมาอีกแล้วงวดนี้
ครับ
ครับ อาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ แต่ก่อนให้ศูนย์ห้าเลข เลขลาวเข้าสองงวดสองรอบต่อกันเลยเนาะ
ครับ
นะครับ เอฟ ซี นะครับอาจารย์ยาหลักกิโลเด้อ วันนี้ก็ เอาเลข รัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปก่อนเด้อ
ครับ
นะครับเอฟ
เราลาวลาวหยุดแล้วลาวหยุดแล้ว
ซี อยู่แล้วผิดตัวเดียวผิดครั้งเดียวหยุดแล้วอาจารย์บอกงั้น
ครับหยุดแล้วไม่มันเยอะ
เยอะเกินเอาเลขรัฐบาลไทยดีกว่าไปเที่ยว
ครับ รัฐบาลไทยดีกว่า เที่ยวเมืองไทยดีกว่า
ครับ มีโค้งสุดท้ายอาจารย์ไม่มีไหม ไม่น่าจะมีเนาะ
ไม่มีหรอก
ครับปล่อยแล้วไปเลยนะครับนาย
ปล่อยแล้วปล่อยเลยครับ
รอติดตามอาจารย์ยากับเลขศูนย์เก้าตัวเดียวนะครับ
ครับ
ว่าจะมาหรือเปล่าถ้ามาเดี๋ยวตามให้อีกเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมเลขกันด้วยเผื่อใครชอบเลขกันเอาเลขกันใครชอบเลขตัวเดียวก็เอาตัวเดียวไปเลย
ครับ
ตัวเดียวสองตัวโลโลนะ
จำได้ไหมครับนี่
เออดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะ จบนะครับ เออนี่ครับชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ได้ได้จะซูมให้ตัวใหญ่ๆเลยครับศูนย์เก้านี่ตัวเดียวเลยนะครับเนี่ย ใหญ่เบลอแดงจึ้งกึ่งนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ขอบคุณอาจารย์ยามากครับมีอะไรจะฝากไหมอาจารย์
ไม่มีแล้วครับขอให้ เอฟ ซี พิจารณาดูครับ ถ้าชอบก็ ซื้อถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ผ่าน
เป็นแนวทางของ หวยรัฐบาลนะครับ ครับ มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ยาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับผม
ครับ
ขอบขอบคุณอาจารย์ยาหลักกิโลหรืออาจารย์ยาตาจันตาเซยายมีนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเลขอาจารย์ยาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าตัวเดียวนะครับเม็ดเดียวนะครับวันนี้แอดมาถ่ายทำอาจารย์ยาที่หลักกิโลวันนี้นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับตัวเลข ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจแอดทิศพันธ์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเลขอาจารย์ยาในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม